สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งนะครับวันนี้มีสรุปข่าวมาแรงของไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์ศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเริ่มต้นกันที่ไรอัลหนุ่มมหัศจรรย์ครองใจคนไทยทั้งประเทศยังคงเป็นกระแสที่พูดถึงกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์ศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดเจ้าของเพลงรักเก่าข้างกองฟางฉันรักเพลงลูกทุ่งแรงใจหน้าจอและล่าสุดซุ่มทำเพลงที่สี่ออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันทั้งนี้ไรอัลนะครับยังเตรียมลงละครเรื่องแรกในชีวิตด้วยนับเป็นประสบการณ์ชีวิตอย่างมากครับที่นอกจากจะเป็นศิลปินแล้วยังได้รับโอกาสดีๆจากทางผู้ใหญ่อีกด้วยครับโดยที่ผ่านมาผลงานเพลงรักเก่าข้างกองฟางนะครับมียอดวิว สี่ล้านห้าแสนวิวฉันรักเพลงลูกทุ่งมียอดวิว สามล้านสี่แสนวิวและเพลงแรงใจหน้าจอมียอดวิว หนึ่งล้านแปดแสนวิวครับทุกเพลงล้วนเป็นเพลงลูกทุ่งแท้ๆที่มีคุณภาพเด็กรุ่นใหม่อย่างไรอัลถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาได้ดีเป็นอย่างมาก นี่อาจเป็นกระแสความนิยมเพลงลูกทุ่งที่กำลังมาแรงเรียกว่าจะกลับมามีสีสันอีกครั้งในวงการเพลงลูกทุ่งก็เป็นได้ครับต่อกันที่ไรอัลยืนหนึ่งนครสวรรค์คนแน่นมากยังคงเป็นศิลปินหมายเลขหนึ่งนะครับที่ไม่ว่าจะไปแสดงคอนเสิร์ตที่ไหนก็คนแน่นตลอดล่าสุดที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับก็เช่นเดียวกันไรอัลกาจบัณฑิตได้โชว์เพลงบนเวทีคอนเสิร์ตท่ามกลางแฟนคลับที่มารอคอยชนิดที่ว่าวิกแตกอีกแล้ว เพราะคนดูที่หนาแน่นสุดลูกหูลูกตาโดยทันทีที่ไรอัลนะครับได้เลิกงานคอนเสิร์ตได้โพสต์ข้อความระบุนะครับบอกว่านครสวรรค์น่ารักมากขอบคุณทุกคนมากครับเดินทางกลับบ้านกันโดยสวัสดิภาพนะครับพบกัน สิบเจ็ด นี้ที่โคราชครับ แฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิตหลังจากนั้นนะครับก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์โดยมีข้อความดังนี้นะครับ เอฟ ซี เธอยิ่งมากขึ้นทุกวันทุกวันเต็มหน้าลานเวทีทุกครั้งคืนนี้เป็นอีกหนึ่งคืนใช่ไหมที่เธอเหนื่อยล้าแต่อาจเป็นวันที่เต็มไปด้วยความสุขและมีแต่รอยยิ้มที่มีให้สำหรับใครหลายคนลมแรกของหน้าหนาวปีนี้ช่วยพัดพาเอาความห่วงใยและกำลังใจไปโอบกอดคนดีทีนะช่วยฝากกระซิบข้างหูคนแกร่งว่าคืนนี้นอนหลับฝันดีนะคนเก่งของทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับนอนหลับฝันดีนะจ๊ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวครับซึ้งความในใจจากแม่อังสู้ๆนะลูกชายคนเก่งไรอัลกาจบัณฑิตนะครับขวัญใจแม่ยกรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคผู้ครองแชมป์สองร้อยสมัยจนต้องสละแชมป์ไปเองครับเพราะยังไม่มีใครโค่นแชมป์ได้เลยเจ้าของเสียงลูกทุ่งขนาดแท้จนมีเพลงแรกรักเก่าข้างกองฟางไรอัลเป็นลูกชายคนโตของบ้านนะครับมีน้องชายหนึ่งคนจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษา ที่โรงเรียนบางกะปิ และก็กำลังศึกษาอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ไรอัลมีใจรักและก็ชอบการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ แต่ช่วงแรกๆเนี่ยไรอัลไม่ค่อยมีความมั่นใจ เพราะว่าเป็นเด็กที่ขี้อายมาก แต่ชอบร้องเพลง และถ้ามีโอกาสไรอัลเองก็จะร้องเพลงให้เพื่อนๆ หรือว่าคนใกล้ตัวเนี่ยฟังเท่านั้น และเมื่อเจ้าตัวได้เอื้อนเอ่ยเสียงออกมาให้กับทุกคนได้ฟังเมื่อไหร่ ก็จะได้รับคำชมกลับมาตลอดครับ จนกระทั่งคุณพ่อของไรอัลได้เพิ่มความมั่นใจในการร้องเพลง โดยการฝึกร้องเพลงจากคุณพ่อครับ ด้วยประสบการณ์ของคุณพ่อเองที่เคยเป็นนักร้องตามคาเฟ่มาก่อนนั่นเองครับ ซึ่งวันก่อนนะครับ เฟซบุ๊ก ของคุณแม่ของไรอัลกาจบัณฑิตนะครับ ชื่อเฟซว่าพี่ไรอัลกับน้องแพทริกได้โพสต์ข้อความสุดซึ้งเอาไว้นะครับ บอกว่าสู้ๆนะลูกชายคนเก่ง วันนี้มีงานแต่เช้ามืดเลย แม่เป็นกำลังใจให้หนูนะครับ แฮชแท็ก รักและภูมิใจในตัวหนูที่สุด แฮชแท็ก ไรอัลกาจบัณฑิต อีกหนึ่งข้อความนะครับ บอกว่าสู้ๆนะลูกชายคนเก่ง คืนนี้ดึก พรุ่งนี้ต้องทำงานแต่เช้ามืด ทำงานติดกันมาหลายวันแล้ว หนูเหนื่อยแม่รู้ แต่หนูไม่เคยบ่นเลย แฮชแท็ก รักและภูมิใจในตัวหนูที่สุด แฮชแท็ก ไรอัลกาจบัณฑิตและนี่คือสรุปข่าวมาแรงทั้งหมดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาของไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์ สัปดาห์หน้านะครับมีข่าวอะไรที่มาแรงจะนำมาสรุปให้กับแฟนๆของไรอัลกาจบัณฑิตได้รับทราบกันต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ